อ่ายังไงบ้างคะวันที่รอคอยมาแล้วค่ะบอสโนยังไงเอ่ย
สวัส
อ๋อ
ดีใจครับ ตื่นเต้นมากๆ <laughs> ขายังสั่นอยู่เลยผมยังแบบ
ผมตื่น
ทำตัวไม่ถูก
<laughs> ครับผมตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากๆที่จะได้ดู อี พี หนึ่งกันแล้วนะครับผมวันนี้ก็
ใช่
รอบนี้ก็เป็นรอบงานสื่อที่ฉายก่อนด้วยนะครับผมก็
ใช่ ถ่ายก่อน อี พี หนึ่งที่เราจะได้ดูพร้อมกัน
คืนนี้ดูซ้ำใช่ไหมคืนนี้ต้องดูซ้ำ
ในคืนนี้ แน่นอนครับผม
ดูซ้ำแน่นอนครับ เพราะตื่นเต้นเรารอเรารอวันนี้มา
นับวันกันมาแบบ อื้อหือ
เราเขาดาวกันมาโอ้ตั้ง
ใช่เราเข้าดาวกันทุกวันแบบ แบบ เฮ้ย อีกกี่วัน อีกกี่วัน อีกสิบวัน เอ้ย อีกเจ็ดวันอะไร อีกอาทิตย์เดียว
อืม
อีกอาทิตย์เดียว จนเมื่อวานแบบ พรุ่งนี้แล้วนะ พรุ่งนี้แล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วเอ่อจากที่แบบเราถ่ายทำเสร็จแล้วอะไรพวกนี้เรามีได้ดูแบบตัวอย่างหรืออะไรยังไงแบบก่อนก่อนจะถึงวันนี้ไหมเอ่ย
ดูทุก trailer ที่ปล่อยออกมาครับ teaser trailer ครับผม
พวก trailer พวกพวก teaser ครับผม
แสดงว่าคือแบบว่าวันนี้ก็ได้มาลุ้นพร้อมทุกคนเลยว่าจะออกมาเป็นยังไงใช่ไหม
แต่อีก ใช่ ครับผม
ใช่ครับผม
เอ้ยเราแบบว่าคาดหวังอะไรบ้างไหม
เอาจริงๆผมถามว่าคาดหวังอะไรไหมก็
เพราะมันเป็นซีรีส์เรื่องแรกอะเนาะ
ผมรู้สึกว่าผมอยากให้มันออกมาดีที่สุดที่เราสามารถทำได้มากกว่าถ้าถามว่าคาดหวังไหมก็คือทุกคนก็คงคาดหวังแหละเราก็เราก็รู้สึกว่าเราเต็มที่ที่สุดแล้วผมว่าโนอึลแล้วก็พี่ๆทุกคนเนี่ยเต็มที่ที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนน่าจะชอบนะครับ
อืม อืม ใช่ ครับ
จริงๆ
ถ้าจะบอกว่าไม่คาดหวังก็ดูเหมือนพูดโกหกใช่ไหมครับ <laughs> คาดหวังครับผมคาดหวังใช่เพราะเราก็อย่างที่บอกคือพี่ๆทีมงานทุกคนเราทั้งสี่คนเนาะต่อให้เป็นนักแสดงใหม่เนี่ยเราก็เต็มที่
<laughs>
เพราะฉะนั้นในเมื่อเราเต็มที่แล้ว เราก็คาดหวังให้มันออกมาดีที่สุดที่ให้มันสมกับที่แบบเราทุกคนได้พยายามลงไปครับผม
ครับผม
ก่อนที่เราจะได้ไปดูเนาะถามหน่อยว่าแบบเราว่าเสน่ห์ของคู่เราเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหน
อ่าเสน่ห์ที่คู่พายุกับน้องเรนนะครับผมว่ามันอยู่ที่วิธีการที่พี่พายุเนี่ยทำให้น้องเรนเนี่ยตามจีบยังไงเห็นอ่ะอย่างที่ทุกคนเห็นในตัว
อืม
trailer ที่มีจีบคนคนนึงให้ติดยังไงภายในสามสิบวันเนี่ยครับความสนุกก็จะอยู่ตรงนี้ครับผม
ใช่ผมว่าเสน่ห์ของ part พายุรักถมใจเนี่ยก็น่าจะเป็นอ่าความขี้แกล้งของพี่พายุ <laughs> แล้วก็ความอ๊องของน้องเรน <laughs> ความที่ตามตามใครไม่ค่อยทันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าคือเหมือน part เรามันจะเป็นความแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กเป็นหลักหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ครับน่าจะเป็นแบบน่ารักใสๆ
ใช่ครับผม
feel แบบอ่าเด็กมัธยมมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ครับเพราะว่า
จะมีความ peak อะไรหรือเปล่า
แบบ
อะไรนะครับ
นอกจากน่ารักใสๆแล้วจะมีความ peak ตอนไหนเปล่า
ความความ รักแรกพบบังเอิญอะไรอย่างเงี้ย
ความพีคเหรอ <laughs> ความพีคผมผมพูดนี้แล้วกันมันจะมีแฮชแท็กอยู่ในนิยายอยู่ประโยคนึงพี่พายุขยี้น้องเรนอันนี้ต้องต้องรอติดตามจริงๆนะนี่ผมผมรู้สึกว่าผมก็เอาจริงๆก็ไม่แพ้พี่พายุหรอกครับก็อยากให้ทุกคนติดติดตามจริงๆ
ใช่ครับผม ครับ
น้องเรนล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ก็
น้องเรนนี่คือจะแบบว่าน่ารักใสๆแบบโนอึลที่เราเห็นหรือเปล่า
น้องเรนน้องเรนด้วยตัวของน้องเรนเนี่ยน้องเรนน่ารักอยู่แล้วครับผมมีเป็นเด็กที่มีความน่าเอ็นดู ต่อให้แบบอาจจะปากแจ๋วจะแบบ
ปากแจ๋ว
อะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
ปากแจ๋วปะ
ด้วยความเป็นน้องเรนนะครับทุกอย่างที่มันเป็นน้องเรนเนี่ยผมเชื่อว่าน้องเรนเป็นเป็นเด็กที่มีเสน่ห์เป็นเด็กที่น่าเอ็นดู แล้วเชื่อว่าผู้ชมทุกคนที่ได้รับชมก็จะเอ็นดูน้องเรนจะชอบน้องเรนเหมือนกันครับ
ใช่
เราจะตกหลุมรักน้องเรนกันตรงไหนคะ
ก็คงเป็นความน่ารักแล้วกันครับผมครับผมอันนี้อันนี้เดี๋ยวพูดพูดเยอะไปเดี๋ยวจะเป็นการ spoil นะผมให้ทุกคนร่อชมดีกว่าแต่ว่าตกหลุมรักในความน่ารักแน่ๆละหนึ่งนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะตกหลุมรักเรื่องอะไรอีกเนี่ยก็ต้องรอรับชมในซีรีส์ครับ
ใช รอชม
แฮชแท็กคู่เราจะเป็นแฮชแท็กอะไรดี
อ่าอันนี้ยังไม่
ก่อนที่จะไปเจออะไรนะพี่พายุอะไรน้องเรนอะไรเนี่ยเราจะใช้แฮชแท็กอะไรกันดีแฮชแท็กคู่เรา
แฮชแท็กคู่เราเหรอครับ
อืม
อันนี้ผมก็ยังไม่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 ทราบไว้ให้อ่าแฟนๆ
ครับผม
ตั้งแฮชแท็กขึ้นมาแล้วกันครับ
อยากให้
งั้นตอนนี้เราจะเอาเป็นพายุเรนก่อนเหรอคะ
ใช่
ก็คงเป็น
ครับก็ก็คงเป็นอย่างนั้นก่อนครับ
บอสโนอึน
บอส
บอสโนอึลพายุเลนพี่พายุน้องเลนอะไรอย่างเงี้ย
บอสอึนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วปกติแล้วค่ะบอสเรียกตัวอื่นเรียกในเรื่องคือน้องเรนหรือเปล่าแล้วนอกเรื่องนี่เรียกอะไรดี
ครับ เรียก
อึน
บางทีก็เรียกน้องอึน <laughs> อึนอึนน้องน้องอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เรียกอึน
น้องเอิญมันดูฟังอึนๆไปหรือเปล่า
ก็น่ารักดีครับจริงๆคือที่เรียกที่เรียกน้องหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราแหย่เขาแกล้งเขาอ่ะเออเราเห็นแบบเอออยู่กับเขามานานเนาะ
เออชอบชอบมาตั้งมาแล้วเข้ากองมาก็เอินเอิน
ผมก็ชอบแบบ เอิญ เอิญ
ไม่แสดงว่าเราก็ยอมให้เขาแหย่ใช่ป่ะ
ไม่ยอมครับผมแกล้งคืนผมไม่เหมือนน้องเลนครับเพราะว่าผมตามทันผม
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมนะไม่ยอมไม่ยอม
เออไม่ยอมไม่ยอมแต่
ผมตามทันครับผม
เราสองคนเนี่ยก็คือใช้เวลาถ่ายทำซีรีส์กันนานแค่ไหนคะจนกว่าจะมาถึงวันนี้รู้จักกันนานแค่ไหน
ตั้งแต่เวลาเตรียมตัวมาก็ตั้งแต่หกน่าจะครึ่งปีครับผม
เอ่อ ประมาณครึ่งปีครับผมรวมเวิร์กช็อปรวมหลายๆอย่างครับผมรวมถึงการถ่ายทำด้วยก็นานพอสมควรเลยครับ
ใช่ประมาณประมาณ ใช่ครับ
แต่เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆชอบ
อ่าตอนนี้แสดงว่าเราก็สนิทกันมาก
happy ใช่ครับสนิทกันมากแบบ
ครับผม ต้องบอกเราสี่ไม่เราทั้งสี่คนเลยอะครับ
เราไม่ได้แค่สองคนนะแต่เป็นแต่เป็น
สนิทกันไวมากตั้งแต่แบบครั้งแรกที่เราเจอกันครั้งแรกที่เราได้ไปละลายพฤติกรรมด้วยกันที่แบบอ่าไปเที่ยวไป hang out ไปถ่าย vlog ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเราสนิทเราเพิ่งมาเจอกันแต่เราเหมือนแบบเป็นเพื่อนกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่ใช่ครับผมรู้สึกดีใจมากๆเลยที่ได้เจอทุกคนรวมถึงพี่ๆทีม
ใช่ครับ
แสดงว่าเรา happy ที่อยู่ด้วยกัน
งานด้วย ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ครับผม
แฟนๆก็รอติดตามคู่เราสองคนได้
ใช่ครับผม
ครับผม
มีเราจะมีแบบว่าคอนเทนต์ออกนอกจากทางทีวีวายแล้วเราสองคนเองด้วยไหม
ก็อันนี้อาจจะเราเราคุยคุยกันไว้แล้วแหละเรามี plan กันอยู่ครับผมยังไงก็ในอนาคตเดี๋ยวก็รอติดตามกันได้เลยครับ
ครับผม ก็อยากให้รอติดตามครับผม
อ่ะฝากเลยค่ะไม่ต้องฝากซีรีส์แล้วฝากคู่ของเราหน่อย
อ่าก็ฝากด้วยนะครับผม part พายุรักถมใจนะครับพี่พายุกับน้องเรนเนี่ยจะน่ารักขนาดไหนจะมุ้งมิ้งขนาดไหนเนี่ยหรือว่าจะมี moment ที่เสิร์ฟให้คนดูมากแค่ไหนก็ต้องรอชมครับผม
ครับ
แต่พูดเลยว่าสำหรับผมนะที่เป็นนักแสดงเองผมรู้สึกว่าโอเคเต็มที่เล่นจริงบางทีก็เขินจริงด้วย
ครับผม ครับบอสก็พูดไปหมดแล้วครับผมก็ฝากด้วยนะครับเราสองคนนะครับบอสและโนอึลนะครับผมก็
ครับ
ฝากพายุรักถมใจของเราด้วยนะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ
นะครับผม ขอบคุณครับ